สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Facebook Fanpage หมอดาว ความรู้คู่ความงามนะคะ และก็พบกับหมอดาวเอง คุณหมอพริตตี้คนนี้นะคะ ที่ไม่ค่อยเหมือนหมอเท่าไหร่ ที่เหมือนพริตตี้มากกว่า อยากเป็น <laughs> ค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาตอบคำถามจากชาว Facebook Fanpage กันนะคะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ พอดีว่าหมอเรียนเฉพาะทางอยู่ปีสุดท้าย แล้วหมอต้องทำงานวิจัยก็เลยทำให้หมอไม่ค่อยได้อัปเดตข้อมูลความรู้ แต่หมอสัญญาค่ะ ภายใน1ปีนี้หมอจะต้องจบให้ได้ค่ะ และหลังจากนั้นค่ะ มีซาวประกอบ เราจะมาซ่ากันอย่างเต็มที่ เอาละมาเรื่องแรกกันเลย ตรึง อุ้ย ทำไมคอมไม่ขึ้น จะเป็นคำถามเรื่องคอลลาเจน สวัสดีค่ะหมอดาวนะคะ สวัสดีค่ะ มีข้อสงสัยอยากถามค่ะ ถ้าเราอายุ 38 แล้ว มีร่องรอยลึกบ้าง ตอนนี้ฉีดโบกับแฟตอยู่ ก็น่าจะเป็น botulinum toxin นะคะ กับ meso fat อยากทานอาหารเสริมร่วมด้วย ควรทานพวกคอลลาเจนไหมคะ พอดีอ่านมาว่าคอลลาเจนคือโปรตีน เลยอยากรู้ว่าถ้าเราทานโปรตีนที่เป็นผงเลยจะได้ไหมคะ คำตอบคืออย่างนี้ค่ะ อายุ 38 แน่นอนค่ะ จริงๆแล้ววัยของมนุษย์เราทั่วไปเนี่ยค่ะ พอเกิน 30 ร่างกายก็เริ่มร่วงโรยแล้วนะคะ พอเริ่มร่วงโรย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือริ้วรอยต่างๆ คราวนี้เวลาที่ร่วงโรยเนี่ยมันไม่ใช่แค่ขาดโปรตีนค่ะ มันมีหลายอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสารอาหารต่างๆที่จำเป็นอย่างวิตามินและเกลือแร่ คราวนี้การขาดโปรตีนซึ่งเป็นแร่ธาตุหลัก และเป็นองค์ประกอบหลักในการสร้างผิวหนังเนี่ย ก็จะทำให้ ความเสื่อมโทรมต่างๆเห็นได้ชัดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น รูขุมขนที่กว้างขึ้น หรือว่าเป็นริ้วรอยแต่เป็นริ้วรอยอันเกิดจากการที่ผิวมันเสื่อมนะคะ แต่คราวนี้ค่ะมันไม่ใช่แค่โปรตีนอย่างเดียว คุณอาจจะเกิดจากการขาดน้ำก็ได้ ความชุ่มชื้นในผิว ซึ่งเกิดจากการขาดน้ำภายในหรือการประทินผิว ชโลมผิวให้ความชุ่มชื้นภายนอก เช่นไม่ได้ทาครีมกันแดด ไม่ได้ทาไนท์ครีมบำรุงกลางคืนอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีผลเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้น ต้องบอกว่า อายุ 38 แน่นอนความเสื่อมของผิวเริ่มชัดเจนนะคะ ร่องรอยเริ่มมีแน่ๆ ริ้วรอยต่างๆ ร่องต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการขยับเคลื่อนไหวและหรือก็คือส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็คือจริงๆมันจะมี2สาเหตุค่ะ รวมถึงการที่ มีการสูญเสียโปรตีนหรือสูญเสียโครงสร้างบางอย่างของผิว คราวนี้โครงสร้างบางอย่างของผิวอย่างที่หมอบอกไปค่ะ สูญเสียน้ำก็ทำให้เกิดริ้วรอยเล็กๆได้ สูญเสียโปรตีนก็ได้เช่นกัน ดังนั้นคอลลาเจนหรือว่าโปรตีนต่างๆที่คุณอยากจะเสริมมันก็มีส่วนช่วย แต่อย่าลืมว่ามันไม่ใช่เพียงสาเหตุเดียว ดังนั้นรับประทานได้ไหม รับประทานได้ ซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยในการเลือกคอลลาเจนอีก หรือว่าจะเลือกว่าจะกินโปรตีนยังไงนะคะ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดหมอดาวเคยเรียบเรียงเกี่ยวกับการรับประทานเรื่องคอลลาเจน การรับประทานเรื่องโปรตีนต่างๆ เพื่อขยายความให้ฟังแล้วนะคะ ยังไงลองค้นกลับไปดูคลิปเก่าๆดูนิดนะคะ แต่ถ้าไม่เจอจริงๆ ขอให้มาบอกกันอีกที หมอจะได้ขยายความเรื่องโปรตีนเรื่องคอลลาเจนให้ฟังเนาะ เวลามันจะได้ไม่มากจนเกินไป โอเค ก็คำถามแรกนะคะ ก็เอาแค่นี้ก่อน ยังไงหมอจะทยอยทยอยตอบคำถามแล้วกันนะ ดูแลแฟนเพจไม่ทั่วถึง รู้สึกผิดมากเลย แต่มันยุ่งจริงๆนะ ไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะ สวัสดีค่ะ